สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง การเลือกขนาดของสายไฟในกรณีที่มีการเดินสายไฟในหลายรูปแบบผสมกัน ซึ่งมันก็จะมีเงื่อนไขในเรื่องของ ความยาวเกิน 6 เมตรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ช่างไฟฟ้าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบเงื่อนไขนี้ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ ในกรณีที่มีการ เดินสายไฟหรือลากสายไฟไปใช้งานนะ แล้วสายไฟเส้นนั้นตลอดทั้งเส้น มีการเดินสายในรูปแบบหลายรูปแบบผสมกัน การเลือกขนาดของสายไฟก็จะต้องไปเอารูปแบบการเดินสายที่มีพิกัดกระแสต่ำสุด มาหาขนาดของสายไฟทั้งเส้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ต้องการจะเดินสายไฟจากต้นทางไปปลายทางเพื่อจ่ายกระแสให้โหลด ต้นทางเดินสายแบบลอยในอากาศเกาะลูกถ้วย แต่ปลายทางในส่วนที่อยู่ภายในอาคาร เดินสายแบบร้อยท่อ คุณก็จะต้องดูเงื่อนไขอันดับแรกว่าจะต้องใช้สายไฟชนิดไหนได้บ้าง จะต้องดูรูปแบบการเดินสายให้มันครบนะครับ ว่าสามารถใช้สายไฟชนิดไหน ที่สามารถเดินสายได้ทุกรูปแบบ ครบตามเงื่อนไข จากนั้นก็ไปพิจารณาดูว่า การเดินสายไฟแต่ละรูปแบบมีความยาวเกิน 6 เมตรหรือเปล่า ถ้ารูปแบบไหน มีความยาวไม่เกิน 6 เมตร ก็ไม่ต้องเอามาพิจารณา เอาเฉพาะรูปแบบการเดินสายที่มีความยาวเกิน 6 เมตร แล้วรูปแบบไหน มีพิกัดกระแสต่ำสุด ก็เอารูปแบบนั้น มาหาขนาดของสายไฟทั้งเส้น ซึ่งในตัวอย่างข้างต้น ผมยกตัวอย่างว่าเป็นการเดินสายต้นทางลอยในอากาศเกาะลูกถ้วย แต่ปลายทางเดินสายแบบร้อยท่อ รูปแบบการเดินสายแบบร้อยท่อก็จะมีพิกัดกระแสต่ำกว่า การเดินสายแบบลอยในอากาศเกาะลูกถ้วย ดังนั้นก็จะต้องพิจารณาดูด้วยว่า ในส่วนที่เดินสายแบบร้อยท่อเกิน 6 เมตรไหม ถ้าเกิน 6 เมตร ก็จะต้องเอารูปแบบการเดินสายแบบร้อยท่อมาหาขนาดของสายไฟทั้งเส้น โดยพิจารณาจาก กระแสโหลด เครื่องปลดวงจร แล้วก็ พิกัดกระแสของสายไฟ ต้องดูความสัมพันธ์ของมันด้วยนะครับ ก็คือเครื่องปลดวงจรต้องมีพิกัดสูงกว่ากระแสโหลด และสายไฟก็จะต้องมีพิกัดกระแสสูงกว่าเครื่องปลดวงจร ก็จะไล่ไปตามสเต็ปแบบนี้นะครับ แต่ถึงแม้ สายไฟในส่วนที่มีพิกัดกระแสต่ำสุด มันจะมีความยาวไม่เกิน 6 เมตรก็ตาม แต่ถ้ามันมีความยาวครึ่งหนึ่งของสายไฟทั้งเส้น ก็จะต้องเอารูปแบบการเดินสายไฟที่มีพิกัดกระแสต่ำสุดมาหาขนาดของสายไฟทั้งเส้น เช่นกันครับ ยกตัวอย่างเช่น สายไฟเส้นนี้ที่ยกตัวอย่างให้ดูข้างต้นเนี่ย มีความยาว 12 เมตร ต้นทางเดินสาย ลอยในอากาศเกาะลูกถ้วยมีความยาว 6 เมตร ภายในอาคารเดินสายแบบร้อยท่อก็มีความยาว 6 เมตร เท่ากับว่า เดินสาย 2 รูปแบบอย่างละครึ่งๆเลย ถึงแม้รูปแบบการเดินสายแบบร้อยท่อจะมีความยาวไม่เกิน 6 เมตรนะครับ แต่ว่ามันมีความยาวครึ่งหนึ่งของสายไฟทั้งเส้นไงครับ ก็จะต้องเอารูปแบบการเดินสายแบบร้อยท่อมาหาขนาดของสายไฟทั้งเส้น โดยพิจารณาจากกระแสโหลดเครื่องป้องกันนะครับ อย่างที่ได้อธิบายไปแล้วข้างต้น ทีนี้มันก็จะมาเกี่ยวเนื่องกับ สายเมนประธานที่ผมจะอธิบายในคลิปนี้ครับ เพราะว่าการเดินสายเมนประธานในบางครั้งเนี่ย มันก็จะต้องมี2รูปแบบผสมผสานกันเป็นอย่างน้อย ในส่วนที่อยู่ภายในอาคารก็จะต้องเดินอีกรูปแบบหนึ่ง ในคลิปนี้ผมขอยกตัวอย่างว่าเป็นการเดินระบบไฟฟ้าใหม่ทั้งหลัง แล้วมีการลากสายเมนรอการติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งจะขอติดตั้งมิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 30 วงเล็บ 100 แอมป์ อยู่ในเขตพื้นที่ของการไฟฟ้านครหลวง มิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 30 วงเล็บ 100 แอมป์ การไฟฟ้ากำหนดให้ใช้เมนเบรกเกอร์สูงสุด ไม่เกิน 100 แอมแปร์ แล้วต้องการจะเดินสายเมนประธาน แบบบนฉนวนลูกถ้วยในอากาศ หรือที่ช่างไฟฟ้าส่วนใหญ่เรียกกันว่าเดินสายลอยในอากาศเกาะลูกถ้วยนั่นเอง ต้องการจะเดินสายไฟในรูปแบบนี้ครับ ก็จะต้องไปดูเงื่อนไขด้วยนะครับ ว่าการไฟฟ้านครหลวงกำหนด ขนาดของสายไฟชนิดทองแดงไว้ที่เบอร์อะไร เมื่อไปดู ข้อกำหนดตามมาตรฐานของการไฟฟ้านครหลวงก็จะเห็นว่า การไฟฟ้านครหลวงกำหนดให้ใช้สายทองแดง ขั้นต่ำต้องไม่เล็กกว่า 25 ตารางมิลลิเมตร ไม่ว่าจะเป็นสาย IEC 01 หรือสาย NYY ก็ตาม แต่ถ้าเลือกใช้สาย IEC 01 เนี่ย มันจะมีเงื่อนไขในการใช้งานด้วยนะครับ สายไฟชนิด 60227 IEC 01 หรือ THW เดิมเนี่ย สายไฟชนิดนี้เนี่ย มันเป็นสายไฟที่มีแต่ฉนวนแต่ไม่มีเปลือกนอกนะครับ หรืออธิบายง่ายๆก็คือมันมีฉนวนชั้นเดียวนั่นแหละครับ มันก็จะมีเงื่อนไขในการใช้งานด้วยนะครับว่า ห้ามเอาไปเดินเกาะผนังนะครับ ก็คือห้ามเอาไปเดินตีกิ๊บเกาะผนังนั่นเอง จะต้องเดินสายแบบ ร้อยท่อหรือเดินในรางเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรางโลหะหรือรางอะโลหะ หรือท่อโลหะหรือท่ออะโลหะก็ได้เช่นกันครับ แต่ห้ามเอาไปเดินสายแบบเกาะผนังครับ เพราะว่ามันมีฉนวนชั้นเดียว เดินในรางไวเวก็ได้นะครับ สาย IEC 01 เนี่ย อันนี้คือเงื่อนไขในการใช้งาน ทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูสายเมนประธานกันครับ การลากสายเมนประธานเข้าบ้านเนี่ย เราจะไม่ได้พิจารณาเฉพาะภายนอกบ้านอย่างเดียวนะครับ ต้องพิจารณาภายในบ้านด้วยนะครับ ถ้าเลือกใช้สาย IEC 01 มันก็จะมีเงื่อนไขอย่างที่ได้อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็คือ มันเป็นสายไฟที่มีฉนวนชั้นเดียว หรือมีแต่ฉนวนแต่ไม่มีเปลือกนอกนั่นเอง ไม่สามารถเอามาเดินสายแบบเกาะผนังได้ สายไฟที่อยู่ภายในบ้านหรือภายในอาคารเนี่ย ถ้าเป็นสาย IEC 01 จะต้องร้อยท่อหรือเดินในรางเท่านั้นนะครับจำไว้นะครับ เราก็มาดูเงื่อนไขกันว่า สายเมนประธานในส่วนที่อยู่ภายในบ้านหรือภายในอาคาร พิจารณาจากชายคาบ้านเนี่ยเข้าไปจนถึงตู้เมนไฟฟ้าเนี่ย มันมีความยาวเกิน 6 เมตรหรือเปล่า ถ้ามันมีความยาวไม่เกิน 6 เมตร ก็ให้ใช้ขนาดของสายเมนประธานขนาด 25 ตารางมิลลิเมตรเท่าเดิมครับ ก็คือเอารูปแบบการเดินสายบนฉนวนลูกถ้วย มาหาขนาดของสายเมนประธานทั้งเส้นได้เลย แต่ถ้าสายเมนประธานในส่วนที่อยู่ภายในบ้านหรือภายในอาคารจากชายคาบ้านเนี่ยเข้าไปถึงตู้เมนไฟฟ้าเนี่ย มันมีความยาวเกิน 6 เมตร มันก็จะเข้าเงื่อนไขแล้วครับ เงื่อนไขก็คือว่า สาย IEC 01 เนี่ย เมื่อมันไม่สามารถเดินสายแบบตีกิ๊บเกาะผนังได้ ก็จะต้อง ร้อยท่อหรือเดินในรางเท่านั้น พิกัดกระแสของสายไฟในรูปแบบการเดินสายแบบร้อยท่อหรือเดินในราง ก็จะต้องไปดูพิกัดกระแสของสายไฟในรูปแบบกลุ่มติดตั้งที่ 2 หรือรูปแบบการเดินสายแบบร้อยท่อนั่นเอง ถ้าสายเมนประธานในส่วนที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยมันมีความยาวเกิน 6 เมตร คุณก็ต้องไปดู พิกัดกระแสของสายไฟในหนังสือมาตรฐานของวสท.ด้วยนะครับว่า สายไฟขนาด 25 ตารางมิลลิเมตรเนี่ยถ้าเอาไปร้อยท่อแล้วพิกัดกระแสของสายไฟมันจะลดลงเหลือกี่แอมแปร์ ถ้าไปเปิดหนังสือของวสท.ดู ในตารางที่ 5-20 กลุ่มติดตั้งที่ 2 สายไฟแบบแกนเดียว จำนวนตัวนำกระแส 2 ตัวนำเนี่ยก็คือเป็นสายไฟแกนเดียวชนิดทองแดงใช้ในระบบ1เฟส2สายนะ ถ้าเป็นสายไฟขนาด 25 ตารางมิลลิเมตร ในหนังสือมาตรฐานของวสท.กำหนดพิกัดกระแสของสายไฟขนาด 25 ตารางมิลลิเมตรไว้แค่ 88 แอมแปร์เท่านั้นนะครับ ถ้าในส่วนที่อยู่ภายในบ้านมันมีความยาวเกิน 6 เมตรเนี่ยต้องเอามาพิจารณา เลือกหาขนาดของสายเมนทั้งเส้นนะครับ ดังนั้นในส่วนที่อยู่ภายในบ้านมันต้องเดินสายแบบร้อยท่อไงครับแล้วมีความยาวเกิน 6 เมตรด้วย ก็จะต้องเอารูปแบบการเดินสายแบบร้อยท่อมาหาขนาดของสายเมนทั้งเส้น เมื่อไปพิจารณาพิกัดกระแสของสายไฟตามตารางของวสท.แล้วจึงไม่สามารถใช้สายขนาด 25 ตารางมิลลิเมตรได้ครับ ต้องเพิ่มขนาดของสายเมนประธาน เป็นขนาด 35 ตารางมิลลิเมตรครับ เพราะว่าสายไฟขนาด 35 ตารางมิลลิเมตร ในส่วนที่เดินสายแบบร้อยท่อเนี่ยมันจะมีพิกัดกระแสสูงสุดที่ 109 แอมแปร์ก็สามารถใช้กับเมนเบรกเกอร์ขนาด 100 แอมป์ ที่เป็นพิกัดของมิเตอร์ไฟฟ้าขนาด 30 แอมป์ได้เลยครับ จำเงื่อนไขไว้ด้วยนะครับ เกิน 6 เมตร หรือไม่เกิน 6 เมตรเนี่ยต้องพิจารณาด้วยนะครับ แต่อย่างที่อธิบายไปตอนต้นครับว่าการเดินสายบนฉนวนลูกถ้วยในอากาศ หรือเดินสายลอยในอากาศก่อนลูกถ้วยนะมันสามารถใช้สาย NYY ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเลือกใช้เป็นสาย NYY เนี่ย สาย NYY เดินสายบนฉนวนลูกถ้วย ในอากาศ ก็จะมีพิกัดกระแสสูงสุดที่ 113 แอมแปร์ อันนี้เป็นสายชนิด NYY นะครับ ถ้าเอาสาย NYY ไปเดินสายแบบบนฉนวนลูกถ้วยในอากาศหรือลอยในอากาศเกาะลูกถ้วย ถ้าเป็นสายไฟขนาด 25 ตารางมิลลิเมตรเนี่ย มันจะมีพิกัดกระแสสูงสุดที่ 113 แอมแปร์ อันนี้ในส่วนของสาย NYY นะครับ แต่ถ้าเอาสาย NYY ไปร้อยท่อ พิกัดกระแสของสาย NYY แบบร้อยท่อ ถ้าเป็นขนาด 25 ตารางมิลลิเมตร มันก็มีพิกัดกระแสที่ 88 แอมแปร์ เช่นเดียวกันกับสาย IEC 01 ครับ ถ้าสายเมนประธานเลือกใช้เป็นสาย NYY เนี่ย สาย NYY มันจะมีทั้งฉนวนและเปลือกนอกครับ สามารถเดินสายแบบเกาะผนังหรือตีกิ๊บเกาะผนังได้เลย ในส่วนที่อยู่ภายในบ้านหรือภายในอาคารถ้ามันมีความยาวเกิน 6 เมตร เราเลือกใช้สายเมนประธานเป็นสายชนิด NYY เนี่ย ถึงแม้ในส่วนที่อยู่ภายในบ้าน จะสามารถเดินสายแบบตีกิ๊บเกาะผนังได้ก็ตาม ลองไปดูพิกัดกระแสของสายไฟในรูปแบบของการเดินสายแบบเกาะผนังดูครับ กลุ่มติดตั้งที่ 3 ถ้าไปดูเนี่ยในตารางของวสท.ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นสาย NYY แกนเดียว ใช้ในระบบ1เฟส2สาย สาย NYY ขนาด 25 ตารางมิลลิเมตร มันจะมีพิกัดกระแสสูงสุดแค่ 99 แอมแปร์นะครับ ถึงแม้ภายในอาคารภายในบ้านจะเดินสายแบบตีกิ๊บได้ก็ตาม มันก็ยังมีพิกัดกระแสต่ำกว่า 100 แอมป์อยู่ดี ก็ไม่สามารถใช้สาย NYY ขนาด 25 ตารางมิลลิเมตร เป็นสายเมนประธานได้อยู่ดีครับ ก็จะต้อง ไปเพิ่มขนาดของสาย NYY ที่ทำหน้าที่เป็นสายเมนประธานให้มันใหญ่ขึ้น เป็นขนาด 35 ตารางมิลลิเมตรครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะเอาสาย NYY ไปเดินสายแบบ เกาะผนังหรือร้อยท่อก็ตาม ก็จะต้องไปใช้ สาย NYY ขนาด 35 ตารางมิลลิเมตรอยู่ดีครับ เพราะภายในอาคารเนี่ยคุณจะ เดินรูปแบบ ตีกิ๊บเกาะผนังหรือร้อยท่อหรือเดินในรางก็ตาม พิกัดกระแสของสายไฟมันต่ำกว่า 100 แอมป์ไงครับ ก็ไม่สามารถใช้ขนาด 25 ตารางมิลลิเมตรได้ก็ต้องเพิ่มเป็นขนาด 35 ตารางมิลลิเมตรแล้วครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนช่างไฟฟ้าไม่มากก็น้อยครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ